สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอริสา สอสิริกุล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/10 เลขที่ 4 วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับศิลปะกอธิกค่ะ โดยศิลปะกอธิกกำเนิดขึ้นครั้งแรกในฝรั่งเศสในช่วงศตวรรษที่ 12-16 และค่อยๆ แพร่ขยายไปในประเทศต่างๆ ในยุโรป ซึ่งความจริงแล้วคำว่ากอธิกเป็นเหมือนคำเรียกเย้ยหยันมากกว่า เนื่องจากศิลปะกอธิกเป็นการนำศิลปะโรมาเนสที่มีมาก่อนนั้นมาดัดแปลงใหม่ โดย topic ที่จะพูดถึงเกี่ยวกับ Gothic art นะคะ ได้แก่ 1. สถาปัตยกรรม 2. จิตรกรรม และ 3. ประติมากรรมค่ะ โดยเริ่มจากสถาปัตยกรรม ลักษณะเด่นทางสถาปัตยกรรมของกอธิกก็คือ เน้นทรงสูง บาง และโปร่ง หลังคาแบบโค้งแหลม ซึ่งดัดแปลงมาจากศิลปะโรมาเนสที่มีลักษณะทึบตันกว่า เมื่อทำสูงขึ้นก็ต้องเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ โดยในรูปนะคะ ทางด้านซ้ายคืออาสนวิหารแคนเทอร์เบอรี และทางด้านขวาคืออาสนวิหารลินคอล์นค่ะ ต่อมาจิตรกรรม เอกลักษณ์ของกอธิกก็คือ งานกระจกสีที่ประดับตกแต่งอยู่รอบๆสถาปัตยกรรม เนื่องจากลักษณะที่ไม่ค่อยมีผนังให้ตกแต่งมากนัก จึงไม่ค่อยมีจิตรกรรมฝาผนัง แต่เปลี่ยนเป็นการประดับกระจกสีเป็นภาพแทน และต่อมาคือประติมากรรม เน้นประติมากรรมลอยตัวที่ตกแต่งอยู่รอบๆผนังด้านนอกของสถาปัตยกรรม โดยตกแต่งตามโครงเสา เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนา สื่ออารมณ์ความรู้สึก แต่เป็นรูปลอยตัวไม่ติดกับฝาผนัง ถ้าหากเนื้อหาที่เราได้นำมาเสนอในครั้งนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ Thank you for watching me ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะคะ